สวัสดีนะครับนะเวลาตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งนะครับเราจะเดินทางไปสู่ เมืองแพกเชียงตุงนะครับผม นี่นะครับก็ในระหว่างทางครับด่านแรกที่เราจะเจอนะครับก็ด่านเก็บเงินนะครับระหว่าง ที่จะไปเมืองแพกนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราผ่านมานิดนึงนะครับก็ ดูบรรยากาศข้างทางนะครับก็จะมี หน้านะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับช่วงนี้นะครับก็อากาศก็จะร้อนนะครับในพม่านะครับ ก็มีฝนตกบ่อยอยู่นะครับแถวนี้นะครับจะมีคนมา เที่ยวนะครับมากินร้านอาหารใกล้ๆแถวนี้เยอะนะครับ
ต้นไม้อย่างสวยอ่ะ
นี่ก็ ยังไม่สุดทางนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ นี่คือสะพาน
นี่ไปตรงๆจ้า
ท่าเดือนะครับ ข้ามสะพานมานะครับ ละแวกนี้นะฮะก็จะมีคนมา แวะพักรถกันนะครับซึ่งมันจะเป็นครึ่งทางนะครับที่เขาจะ แวะกัน กินข้าวเอ่ยทำอะไรเอ่ยนะครับ ต่างๆนานานะครับเข้าห้องน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับซื้อของฝากบ้างนะครับก็จะเป็น ที่ท่าเดือนั่นเองนะครับต่อไปนะครับ เส้นทางที่เราจะไปต่อนะครับก็คือ
ซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ใส่ไปเลี้ยวซ้ายกันนะ
ไปเส้นทางเชียงตุงนั่นเองนะครับผม
มันก็ปวนนะเขามานำมวยนี่เร็วกว่าเออ
หลังจากที่เรามาสักพักหนึ่งนะครับก็จะมี ศาลเจ้าพ่อนะครับ หรือว่าศาลเจ้านั่นเองนะครับ ที่เราจะขอพรนะครับส่วนมากนะครับก็จะมี คนที่ ผ่านไปทางนี้หรือกลับมาทางนี้นะครับก็จะขอพรให้เดินทาง ปลอดภัยนั่นเองนะครับผม โอเคครับเดินทางกันต่อเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทาง แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเปิดกระจกฟังนี่นะครับจะมีเสียงจักจั่นนะครับ ดังยาวไปจนสุดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ากี่พันกี่ล้านตัวนะครับมีเยอะมากเลยนะครับผมบอกเลย ว่า
ในกวางปีแค่สีต้นไม้มันเขียวแค่มัน
เสียงดังมากๆเลยนะครับ
เออ
ก็เป็นบรรยากาศข้างทางนะครับมีดอยบ้างมีโค้งบ้างตามปกตินะครับ
ตรงออกไป
จากนั้นนะครับเราก็
เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เริ่ม มาถึง ด่านตรงนี้นะครับก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับไปเมืองแพรกนั่นเองนะครับ
เอออ่ะกล้องผมว่าเลี้ยวซ้ายเออเอ๊ะ เออเลี้ยว
ตอนนี้นะครับนี่ก็จะเป็นป้าย ทางเข้าเมืองแพรกนะครับหรือว่า จะไป เมืองยองก็ได้นะครับทางนี้นะครับ
ไปทางกลับเลยถึงตัวนี้เขาหอ
บอกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าใครมาทางนี้นะครับให้หลบรถ บรรทุกดีๆนะครับรถบรรทุกขับเร็วมากนะครับถนนไม่ได้กว้างอะไรแต่ขับเร็วมากเลยนะครับเส้นนี้ครับ โอเคไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศข้างทางนะครับ ก็จะมีนานะครับ มีเอ่อ ก้อนเมฆที่ชนภูเขาอยู่นะครับ สวยนะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ที่นี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาถึงประมาณนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับ มาถึงที่นี่สิบโมง ครึ่งนะครับ โอเค นี่ก็จะมาชมบรรยากาศบ้านญาติญาตินะครับ ที่ อยู่ทางเมืองแพกนะครับ เราก็จะไปชมสวนผักนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีคอกวัวคอกควายนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นทรงบ้านนะครับ สวยงามนะครับ บ้านเก่าๆแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ที่นี่นะครับไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็จะมี โซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ใช้ไฟ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือใช้ไฟที่เป็นเป็นมอเตอร์ เป็นไฟ
อันนี้เป็นห้องเมืองอย่างก็
ปั่นมอเตอร์ในน้ำอะครับ นะ นี่ก็จะมาดู สวนผัก นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับผม ชมไปเรื่อยๆครับ ดูนู่นนี่นั่นนะครับ ไก่พม่านะครับ อืมนะครับ ซึ่งที่ผมมานี่ด้วยก็มาตามหาไก่ชนด้วยนะครับ เอาไป พัฒนาต่อยอดสายพันธุ์ที่บ้านของผมนั่นเองนะครับ
มะก้อมซะอันนี้ต้นก่อเหมือ
ก็ดูพันไม้นู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะตัดจากตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอย่างอื่นกันต่อนะฮะ
เขา
จากนั้นเราก็ขับรถกันต่อนะครับ มาที่บ้านสานะครับ ระหว่างข้างทางเขาก็จะเลี้ยงวัวส่วนใหญ่นะครับ ที่นี่เขา จะทำเกี่ยวกับปศุสัตว์นะครับ ก็จะมีวัวมีควายนะครับ ซึ่งจะเป็นรายได้หลักๆนะครับของ ที่นี่นะครับ เพราะว่าขายทีนึงนะฮะ ก็ราคา หลักหมื่นหลักแสนนะครับ แล้วแต่ขนาดของตัวนั่นเองนะครับ ก็ ดูบรรยากาศไปครับ จะมีศาลา มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เถียงนานะครับ ที่เป็นชั้นสูงๆนะครับ คนก็จะชอบมานอนเล่นตามเถียงนา แบบว่า เอ่อ เถียงนาสูงๆอ่ะ ผมก็ไม่ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ เราจะไปบ้านยายนะครับ บ้านยาย
บอกว่าเข้ามากระทันหันนี่ก็จะเออ
ระหว่างทางนะครับ เราก็จะเจอ
ต้องน้ำหูไว้
ที่จริงเนี่ยข้างทางเนี่ยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ จะมีน้ำประมาณเท่าๆถนนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักนะครับ น้ำก็จะเข้ามาที่ถนนท่วมเลยนะครับ
ป้อนเอาไปเนาะ
โอ้สวยสวยสวย
ไป ตรงไปตรง
ต่อจากนี้นะครับเราก็เดินทางมา เกือบจะถึงบ้านยายแล้วนะครับ ระหว่างข้างทางนะครับ เราก็จะเจอนี่เลยนะครับ ไก่เยี่ยนะครับ อ๋อหนึ่งตัวนะครับ ก็จะมี พระ เออไม่ใช่พระนี่เณรนะครับ
สีโทรศัพท์ปีนี้งามเหรอ
นี่ก็ตรงไปนะครับ ก็จะมีวัดนะครับ
ไปไปทางไหนปอ
แล้วก็เราก็จะ
ไปทางไหน
เลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นถนนแบบขรุขระแบบนี้ต่อนะครับ โอเค ไปกันต่อเลย
พม่าของจริงนะเนี่ย
เออ เออ พ่อเนาะ
พอพ้นวัดมานิดนึงนะครับ ก็จะเข้าบ้านสาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นถนนที่แบบ
เออ
เอ่อ ที่เนี่ยถ้าเกิดว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย เขาจะใช้ก้อนหินนะครับ ซึ่งเป็นก้อนไม่ใช่ก้อนหินเล็กๆนะครับ เป็นก้อนใหญ่ๆมาถมนะครับ บางที่ก็ มีน้ำเจิ่งนองนะครับผม
ไทย
โอเค ไปกันต่อครับผม แต่ผมบอกเลยนะครับ บรรยากาศสองข้างทางคือบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็ มีวัด วัดเนี่ยส่วนมากจะอยู่ติดๆกันเลยนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีวัดอะเยอะมากครับ ในเขตของเชียงตุง แล้วก็ท่าขี้เหล็กอะไรเงี้ยครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาก็เจอวัดอีกแล้วนะครับ
ฮะ งามไหมตัวลุง
นะฮะ
อันนี้เออวัดวันสา
มาเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศข้างทาง
อ่าโหลสีงามแต่มอ ในโทรศัพท์ปีนี้ เรียกว่าเนอะเออ
เลี้ยวขวานี่เนาะ
ป้อเนาะ
เดินกาเลี้ยวกา
อ่า อ่าโหล แล้วมะ
มันเป็นยังแล้วเต้นที่บานบนก็ได้
ป้อเนาะ
อืม
พอมาถึงนะครับ เราก็เริ่มซื้อของฝากกันเลยนะครับ ก็เริ่มใช้เงินเป็นเงินจัสนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ นะฮะ สาวๆแถวนี้เขาเล่นกันนะครับ ซึ่งเด็ดเด็ดขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาขยี้ขยี้แล้วก็เป่าเป็น อ่า เป็นลูกโป่งเป็นฟองอ่ะ ที่ อ่า ซื้อตอนเด็กๆอันละยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย นะ ดูนะครับ เนี่ย แปลกเหมือนกันนะ เออ เขารู้วิธีเล่นกันนะครับ แต่ แต่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เนี่ย เขาเล่นเล่นกัน อืม เนี่ยมันจะเป็นยาง อ่า มันจะเป็นแบบมีน้ำเมือกอยู่นะครับ เมือกเหนียวๆนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับ พอเราเที่ยวบ้านยายเสร็จนะครับ แล้วก็ เริ่มขับกลับมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นฟืนสองข้างทางนะครับ ฟืนสองข้างทางนี่ก็คือเป็นฟืนอ่า เขาเรียกว่าฟืนอะไรอ่ะ เขาเอาไว้ขายนะครับ อืม แถวนี้ ก็ใช้ฟืนกัน แล้วก็จะมีคนแบบว่าตัดมาขายนะครับ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับ จะถ่ายมาให้ดูเพิ่มอีกครับผม